สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับเช้าวันใหม่ และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้โอกาสเราในการลิ้มรสความหนาวเย็นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เวลานี้เราจะมาดูพระคำพระเจ้านิดนึงนะคะ เช้านี้คริสตนาอยากจะหนุนใจเราด้วยมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 ถึง 30 ซึ่งมีใจความว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา เวลาที่กาญจนาร่างกายเหน็ดเหนื่อย จิตใจอ่อนล้านะคะ พระคำตอนนี้ก็จะผุดขึ้นมาในหัวอยู่เสมอ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยทำให้ส่วนตัวก็ได้ตระหนักว่าพระเจ้าทรงรักเราแล้วอยู่ตรงนั้นเพื่อเราอยู่ตรงนั้นเพื่อกาญจนาเสมอ ขอให้เราเพียงแค่เข้าหาพระเจ้าพระเยซูคริสต์แล้วก็ ไว้วางใจพระองค์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าพระผู้ช่วยองค์นี้ก็จะพร้อมที่จะช่วยเราได้นะคะตลอด 24 ชั่วโมง พระเยซูผู้กล่าวประโยคนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ กล่าวถึง คนที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์รู้จักบุคคลและมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างว่ามีความจำกัด มีความอ่อนแอ และเราต้องการพระเจ้า ซึ่งพระองค์สร้างเราก็เพื่อจุดประสงค์นี้นะคะ อยากให้เราที่จะใกล้ชิดและพึ่งพาพระองค์เสมอ เพราะว่าเรามีความไม่พร้อม ไม่มีความสมบูรณ์ ในหลายๆด้าน ดังนั้นเราต้องการพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระเยซูกล่าวประโยคนี้ที่บอกว่าผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักทั้งหลายเอ๋ย พระเยซูสั่งให้เรามาหาพระองค์ ถ้าเราเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในจำพวก จำแนก อยู่ในกลุ่มของคนที่เหน็ดเหนื่อย แล้วเราแบกภาระหนักของเรามานานแล้ว พระเยซูบอกว่าให้มาหาพระองค์ แล้วพระองค์จะทำให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข ไม่มีใครสามารถที่จะกำจัดความเหนื่อยล้าทั้งกายและก็ใจได้ทันทีเท่ากับพระเจ้าองค์นี้ ซึ่งเป็นพระเจ้าที่ห่วงใยเราเสมอ เราไม่จำเป็นจะต้องแบกสิ่งเหล่านั้นคนเดียวนะคะ แต่เราสามารถให้พระเจ้าช่วยเราได้ เราสามารถที่จะเรียนรู้จากพระองค์ได้ เพราะว่าพระองค์นั้นสุภาพและใจอ่อนน้อม จิตใจเราก็จะได้พักด้วย เมื่อเราเข้าหาพระเจ้าพระเยซูคริสต์ เราจะแบกภาระนั้นได้ เพราะว่าพระเยซูจะช่วยเราแบก และเราจะแบกไหว เพราะว่าพระองค์จะให้ภาระที่เราแบก ไหวนั้นนะคะจะเป็นภาระที่พอเหมาะกับเรา มันจะไม่หนักเกินไปจนเราทุกข์ทรมานแล้วก็คร่ำครวญอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าอยู่ตรงนั้นเพื่อเราและพระองค์ต้องการที่จะช่วยเรา ดังนั้นภาระนั้นอาจจะเป็นการทำงานของเราเลี้ยงดูครอบครัวหาเช้ากินค่ำ ภาระหนี้สินกองโตนะที่เราก่อเกิดมันทำมันขึ้นมา หรือว่าภาระสุขภาพของเราที่เรามีความเจ็บป่วยมีความอ่อนแอ ต้องการการรักษาจากพระเจ้า เพราะว่าเราทุกข์ จากความเจ็บป่วยเหล่านั้น เราต้องการที่จะให้พระเจ้าเอามันออกไปจากชีวิตของเรา ภาระเรื่องการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่น เราปฏิบัติรับใช้นานๆเราก็จะมีร่างกายที่อ่อนล้าหากเราไม่พักให้มันหายเหนื่อย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะเราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ ให้พระเจ้าช่วยเราได้และพระเจ้าช่วยเราได้เสมอ เราจะได้เห็นการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าอีกข้อหนึ่ง ที่กล่าวโดย พระเยซูคริสต์ในพระธรรมมัทธิว เพราะว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์องค์นี้เป็นพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่จริง เราสามารถเชื่อถือพระองค์ได้ 100% พระเยซูคริสต์องค์นี้มีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง แล้วมีอะไรล่ะที่พระองค์ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วมีอะไรล่ะที่พระองค์ไม่สามารถที่จะทำให้มัน ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ในเมื่อเราพึ่งพาพระองค์นะคะ เราก็จะมีชัยชนะเหนือภาระหนักเหล่านั้นที่เรากำลังแบกอยู่ปัญหาของเราด้วยทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าการเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นการเข้ามหาลัยของเราไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของเราเราก็จะยังคงอยู่ในความปลอดภัยของพระเจ้า เมื่อเราขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเรา เนาะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ เรามาอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าจิตใจที่เหนื่อยอ่อนของเราร่างกายที่เหนื่อยล้าและเหนื่อยของเรา เหมือนเครื่องจักรที่ทำงานแล้วทำงานอีกเหมือนไม่เหมือนกับเราไม่ได้มีโอกาสได้พักผ่อนเลย ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดช่วยเหลือให้เราจะมีกำลัง จะมีจิตใจที่ฮึดสู้ขึ้นใหม่ โดยพระสัญญาข้อนี้ และขอให้พระองค์ทรงช่วยเราแบกภาระหนักเหล่านั้นให้เราสามารถผ่านพ้นไปได้ ให้ทางออกกับเราหากเราจนมุมแล้วก็ไม่มีทางออกมืดรอบด้านแต่พระเจ้าจะเป็นพระผู้ช่วยองค์นี้ ที่เป็นทางเดียว จะช่วยเราได้เราขอไว้วางใจในพระองค์ขอฝากตลอดวันของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและบทเพลงนี้ที่จะเป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใหายเหนื่อยและพบสันติสุขเที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป